สวัสดีครับ ผมนายตูดหมึกคลิปนี้จะมาสาธิตขั้นตอนการวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้ดับรูปภาพ ในหลวงรเก้าลงบนกระดาษนะครับ ตอนแรกก็รองพื้นไปก่อนนะครับ ด้วยสี เหลือง สีเขียว สีชมพู ผสมกันนะครับ รองพื้นไว้ส่วนบนๆนี้ออกสีเขียวๆนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ตรงบริเวณ นี้ด้วยสีชมพูนะครับ บริเวณนี้ก็ใช้สีออกติดชมพูชมพูนะครับ นี่ครับไล่ลงมาอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเราลองพื้นลงไปก่อนนะครับ เว้นส่วนของแสงไว้นะครับ เมื่อรองพื้นรอบแรกเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาทับน้ำหนักเพิ่มรอบที่สองนะครับ ใช้สีชมพูนะครับ แต่สี เหลืองตุ่นๆลงไปหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการเบรก ช่วงเชื่อมต่อนี้เราก็แทรกสีเขียวเข้าไปแบบนี้นะครับ แต่สีน้ำตาลแทรกลงไปนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักนะครับ จะแตะเขียวลงไปนิดๆแถวบริเวณนี้นะครับ นี้บริเวณนี้ก็แทรกสีเขียวเพิ่มเพิ่มลงไปนะครับ นี่ครับ แทรกสีเขียวเพิ่มลงไปหน่อย อันนี้เราก็เติมน้ำหนักเข้มขึ้นมา บริเวณเงา อาจจะแตะสีเขียวลงไปอีกก็ได้นะครับ เพิ่มน้ำหนัก แตะสีชมพูนิดนึง ทีนี้เมื่อเราลองพื้นรวมๆเสร็จแล้วรอบที่สองนะครับ เราก็รอให้สีมันหมาดพอได้ที่ก่อนครับ แล้วเราค่อยมา ทับอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่นี้เราก็ไปทำตรงบริเวณอื่นก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีสีฟ้าอยู่บริเวณ ส่วนล่างนี้แล้วนะครับ เราก็ควรที่จะเอาสีฟ้า ที่เราระบายตรงส่วนล่างเนี่ยครับ ขึ้นไปแตะแทรกตรงบริเวณอื่นด้วยนะครับ ถ้าเส้นเส้นตรงนี้แข็งไปเราก็ ใช้น้ำ แตะน้ำแล้วก็เช็ดด้วยเช็ดฟองน้ำหมาดๆแล้วก็ลูบๆนิดนึงนะครับ ให้เส้นมันซอฟต์เข้าหากัน ทีนี้เมื่อน้ำหนักได้ที่แล้วเราก็ทับน้ำหนักเพิ่มไปอีกทีนึงนะครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปในตัวเลยนะครับ นี่เราก็เติมเข้มๆลงไปเลยนะครับ ตรงไหนเข้มน้ำหนักนี้เราก็เติมไปเลย ในบริเวณเงานี้เราก็แทรกสีเขียวลงไปด้วยนะครับ นี่ครับผมก็จะแทรกสีเขียวลงไปด้วย ส่วนบริเวณเงาลึกๆก็จะเจาะผมก็จะเจาะด้วยสีแดงนะครับ ทีนี้ก็มาเพิ่มน้ำหนักเข้มนะครับ ค่อยๆสังเกต น้ำหนักของแสงและเงานะครับ ทีนี้ส่วนนี้เราก็ดูส่วนของแสงนะครับ แล้วก็เว้นไว้ แล้วก็ระบายส่วนของเงา ทีนี้ก็ค่อยๆเติมน้ำหนักเข้มนะครับ บริเวณตรงส่วนนี้ที่ลึกๆนี่ครับ ก็อาจจะ แตะสีแดงลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อช่วยให้มันรู้สึกว่ามันมีอากาศเข้าไป ใน อันนี้ในความเห็นส่วนตัวนะครับ ทีนี้ก็มาเพิ่มน้ำหนักส่วนของแสงนิดนึง บริเวณนี้เริ่มแห้งแล้วเราก็มาค่อยๆเพิ่ม ทีนี้ก็ค่อยๆมาเก็บส่วนด้านบนต่อนะครับ สีน้ำนี้จะทำสลับกันไปสลับกันมานะครับ ส่วนไหน มันหมาดพอได้ที่แล้วเรา เราทำงานได้เราก็ย้ายมาทำงานส่วนที่ทำงานได้ ตรงไหนยังทำงานไม่ได้เราก็ปล่อยมันไว้ก่อน รอให้มันหมาดก่อนแล้วเราค่อยกลับไป ระบายทับมันนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาค่อยๆเก็บน้ำหนักของรายละเอียดตามส่วนต่างๆ แสงที่มันอ่อนๆเราก็ผสมน้ำลงไปเยอะหน่อยนะครับ นี่ก็ใช้น้ำหนักเข้มขับภาพให้เด่นขึ้นมาครับ ทีนี้ก็รอตรงส่วนด้านบนแห้งเราก็ย้ายลงมาทำส่วนล่างก่อนนะครับ ทีนี้ก็เจาะน้ำหนักเพิ่ม เก็บไปทีละนิดทีนิดนะครับ รอข้างบนหมาด แห้ง พอที่เราจะ ระบายได้เราค่อยกลับขึ้นไประบายข้างบน ส่วนที่จะเก็บรายละเอียด ที่จะเจาะน้ำหนักนี้ผมจะส่วนมากจะใช้สีแดงผสมลงไปครับ อย่างเช่นบริเวณหัวตาแบบนี้ครับ ก็จะใช้ สีแดงเจาะน้ำหนัก ส่วนไหนเป็นส่วนของแสงก็ เว้นสีขาวไว้ครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆแทรกสีไปนะครับ ใจเย็นๆครับในการวาดสีน้ำ ถ้าเรายังไม่มีความชำนาญเราก็ค่อยๆวาดไป ทีนี้เราก็มาเจาะน้ำหนักส่วนที่ลึก ด้วยสีแดงนะครับ ผมก็ยังเจาะน้ำหนักลึกๆด้วยสีแดงอยู่นะครับ โดยผสมสีน้ำตาลลงไปหน่อย แต่สีน้ำเงินลงไปนิดนึง ทีนี้ก็มาตกแต่งรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ตรงที่น้ำหนักที่มันยังขาดหายไปนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้สีเป็นแบบน้ำๆหน่อยนะครับ ค่อยๆแตะเคลือบๆลงไปทีละนิดทีนิดนะครับ ตรงส่วนน้ำหนักที่ยังขาดหายไปอยู่ อย่างนี้นะครับ ค่อยๆดูน้ำหนักจากแบบแล้วเราก็ เติมน้ำหนักที่ขาดไปทีละนิดทีนิด เอาสีเนื้อระบายแทรกในส่วนของบริเวณนี้นะครับ เพื่อให้สีในภาพเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ค่อยๆตกแต่งเพิ่มน้ำหนักไปทีละนิดทีละนิด เจาะส่วนที่ลึกด้วยการผสมสีแดงลงไปด้วยนะครับ เพิ่มน้ำหนักของพื้นหลังให้เข้มเพื่อจะได้ขับภาพให้เด่นขึ้นมา ตรงนี้ถ้าแสงมันแรงไปเราก็กบมันลงไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วครับขั้นตอนการวาด ภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ